สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่มิ้วจะพามาทำขนมปังฟอคคาเชียนะคะ หน้าหอมหัวใหญ่ค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาซอยหอมหัวใหญ่ก่อนนะคะ จากนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกลงไป แล้วตามด้วยหอมหัวใหญ่ที่ซอย ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เกลือนิดนึง เพื่อให้หอมหัวใหญ่มีรสชาตินะคะ จากนั้นเราก็มาตีแผ่แป้งค่ะ แป้งตัวนี้แม่มิวพักไว้หนึ่งคืนนะคะ ไม่ต้องนวดค่ะ แผ่แป้งบนถาด ทาน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้น ฟอคคาเชียหรือว่าขนมปังของเราจะติดถาดค่ะ แค่นี้ค่ะ แผ่แบบนี้เลย ให้เต็มถาดเลยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะพักแป้งต่อประมาณ ยี่สิบ นาที ผสมน้ำอุ่นกับน้ำมันมะกอกทิ้งไว้ค่ะ
สอง สาม action
ตอนนี้เราได้แป้งที่พักเสร็จแล้วนะคะ ใช้มือจิ้มลงไปค่ะ ใช้นิ้วมือนะคะ จิ้มลงไปให้เป็นรูค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใช้น้ำอุ่นกับน้ำมันมะกอกที่ผสมไว้ ทาให้ทั่วค่ะ ทาหน้าขนมปังให้ทั่ว จากนั้นนำหอมหัวใหญ่ที่เจียวไว้นะคะ มาใส่หน้าขนมปังฟอคคาเชียของเราเลยค่ะ โรยให้ทั่วนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อยค่ะ ตามด้วยเกลือเม็ดค่ะ ใส่โรยหน้านิดหน่อยค่ะ เอาเข้าเตาอบใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที อุณหภูมิ สองร้อยยี่สิบห้า องศาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมปังฟอคคาเชียของเราหน้านุ่มมากเลยค่ะ
Buono, eh?
อืม สำหรับสูตรขนมปังฟอคคาเชียของแม่มิวนะคะ แม่มิวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ วันนี้แม่มิวขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบนะคะ